วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียน เว็บเราเที่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับที่เขาเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนกันนะครับ ลงทะเบียนเนี่ยเงื่อนไขก็คือต้องมีบัตรประชาชนแล้วก็เป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในวันที่ลงทะเบียนก็คือวันนี้นะครับโอเคถ้าประชาชนจะได้รับสิทธิ์เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ แล้วก็ใช้จ่าย ในโรงแรมร้านอาหารหรือสถานที่เที่ยวในจังหวัดที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้านของผู้ใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือถ้าใครอย่างผมทะเบียนบ้านอยู่นนท์ ก็ไปใช้สิทธิ์ที่จังหวัดอื่นได้หมดเลยยกเว้นนนทบุรีประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะลงทะเบียน ในส่วนที่เป็น คนใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือประชาชนนะครับ ก็กดมาตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยเข้าเว็บนะครับเท่าที่ผมกดดูนะ ต้องพิมพ์ www ด้วยนะครับ ถ้าเราพิมพ์ว่าเราเที่ยวด้วยกัน .com อย่างเดียวเนี่ย มันจะเข้าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใส่ www ข้างหน้านะครับ www.เราเที่ยวด้วยกัน.com เนี่ย มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ แถบสีเหลืองเนี่ยลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ จิ้มไปเลยนะครับ แล้วเราก็จิ้มเป็นแถบสีแดงนะครับ ว่าสำหรับประชาชนนะครับ ทีนี้มันจะมีให้ลงทะเบียน2ฟากนะครับ แล้วก็เลือกมาเป็นฟากสิทธิ์ท่องเที่ยวนะครับ คือลดค่าห้องพักรับสิทธิ์ส่วนลดอาหารสถานที่เที่ยวนะครับ กดตรงแดงๆนี้ไปเลยนะครับ ปึ๊บ มันจะเด้งขึ้นหน้าใหม่นะครับ เขียนว่าเป็น people เราเที่ยวด้วยกันนะครับ หน้านี้นะครับ มันก็จะบอกเรื่องของ หลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดว่าได้อ่านไปแล้วกดยืนยันนะครับ ทีนี้ให้กรอกนะครับ รายละเอียดไปเลยนะครับ โอเค ชื่อนามสกุลนะครับ ช่องนี้นะครับ ก็คือเลขประชาชนนะครับ ทีนี้ เพื่อนๆก็ไปเตรียมตัวบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่าจะต้องกรอกเลขรหัสหลังบัตรประชาชนด้วยนะครับ คือรหัส2ตัวแรกนี่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็กรอกปีที่เราเกิดนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็คือเขาจะให้มีการใส่ส่งรหัสยืนยันมาที่เบอร์มือถือเรานะครับ แล้วก็กรอกเบอร์มือถือเราไปนะครับ เขาบอกว่า1เบอร์ต่อ1คนเท่านั้นนะครับ กดลงทะเบียนเลย มันก็จะให้ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันนะครับ กดว่ายืนยันไป ทีนี้นะครับ มันก็จะ มี OTP มานะครับ ก็จะมีเลขรหัสส่งมาให้เรานะครับ ในมือถือนะครับ แล้วก็กรอกรหัสไปเลย ยืนยัน OTP นะครับ มันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะ ทีนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าให้รอ SMS เพื่อยืนยันผลการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กดตกลงไป แล้วก็ระหว่างรอเนี่ยเราก็มาดูข้อมูลโครงการนะครับ โครงการนี้นะก็เพื่อกระตุ้น ให้เกิดการใช้จ่ายภาคประชาชนนะครับผ่านการท่องเที่ยวในประเทศนะครับก็คือ อาจจะ รัฐอาจจะอยากจะ ให้มีการใช้จ่ายมากขึ้นประมาณนี้แหละเนาะกระตุ้น GDP อะไรประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย การท่องเที่ยวเราเนาะก็ย่ำแย่แล้วนะครับ ก็คือส่งเสริมให้คนไทยออกมาใช้เงินในประเทศประมาณนี้แหละ แต่ก็ ตอนนี้นะครับก็จะมีสถานการณ์โควิด ที่เหมือนกับจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยสถานการณ์จะเป็นไงต่อไปก็ต้องลุ้นกันต่อนะฮะ ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ ลงทะเบียนกันไว้ก่อนก็โอเคนะครับ รายละเอียดโครงการนะครับก็คือสนับสนุน ส่วนลดนะครับของค่าโรงแรมนะครับภาครัฐสนับสนุนให้ 40% กันเลยทีเดียวนะครับก็แต่ว่าไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ต่อห้องต่อคืน ก็คือถ้าเกิดเราตีว่า 40% เนี่ยคือ 3,000 บาทเนาะก็ คือห้องหนึ่งเนี่ยเต็มแม็กซิมัมเนี่ยก็คือ 12,000 นะ ก็จะลดเต็มแม็ก ถ้าใครไปพักที่ถูกกว่านี้ก็อาจจะไม่ถึง 3,000 นะครับเช่นพักที่พักห้องละ 2,000 บาทต่อคืนเนี่ยก็จะลดไป 800 บาทประมาณนี้นะครับ ก็จำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน 5 ห้องหรือ 5 คืนนะครับถ้ามีในครอบครัวเรามีหลายๆคนเนี่ยก็สามารถ ใช้สิทธิ์เนี่ยได้หลายๆสิทธิ์นะครับ โอเค ก็จะมีสนับสนุนคูปองอาหารนะครับ600 บาทต่อห้องต่อคืนนะครับ สนับสนุนค่าเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ ก็ค่าตั๋วเครื่องบิน2สิทธิ์ผู้โดยสารต่อ1ห้องโรงแรมที่จอง คือให้ไปเป็นแพ็คคู่นะครับ โอเควันเดินทางไปหรือกลับต้องไม่ห่างจากวันเช็คอินเช็คเอาท์โรงแรม ไม่เกิน5วันนะครับแล้วก็เดินทางกลับจากการท่องเที่ยวต้องอยู่ภายใน31ตุลาคม 2563นะครับ โอเคประชาชนจะได้รับสิทธิ์เมื่อลงทะเบียนสำเร็จและใช้จ่ายในโรงแรมร้านอาหารหรือสถานที่ ท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้านของเราเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมเองก็รออยู่สักพักแล้วเนี่ย message ก็ยังไม่ confirm สักทีเนาะ ก็อาจจะต้องรอต่อไปนะฮะ โอเคมาดู merchant นะครับก็คือว่าเราไปพักที่ไหนได้บ้างเนาะ มันก็จะมีหมวดนะครับเป็นร้านอาหารโรงแรมแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับ นะ ก็มีแนะนำเนาะชัยภูมิจันทบุรีนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มาดูที่ท่องเที่ยวกันเนาะ ก็เป็น จังหวัด กรุงเทพบ้าง ทำไมไม่มี ทั้งหมดนะ ก็มีเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยนะครับ ดูโรงแรมหน่อย เป็นโรงแรมเลยเนาะ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ เซนต์รีจิสมี เยอะแยะนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ มาดูสิ จะไปเชียงใหม่นะครับ ไปเยี่ยมเพื่อนที่เชียงใหม่ หาไม่เจอ เชียงใหม่ต้องสระเอนะ โอเคเชียงใหม่เนาะ โรงแรมกัน มุสโฮเทลนะครับ ใกล้เซ็นทรัลเฟสนะครับเราลองกดเข้าไปดู อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดครับก็ราคาห้องพักสูงสุดเนี่ย 2,590 นะครับก็สามารถลดได้ ประมาณ 1,100 ใกล้เคียงนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1,500 นะครับ ก็ลองเลือกกันดูได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมก็เป็น แนะนำวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็แค่เตรียมบัตรประชาชนมา1ใบแล้วก็หลังจากนั้นก็ กรอกรายละเอียดแค่นี้ครับ แล้วก็รอ message แล้วก็ ยืนยันตัว SMS OTP นะครับทีนี้ก็รอ message confirm อีกทีนะครับผม มาเที่ยวเมืองไทยกันครับผมช่วงนี้โควิด ระบาด ครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ